คุณมาผิดที่หรือเปล่าครับเนี่ย
เฮ้ย
มารบกวนแบบนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องนะเชิญไปที่อื่นเลยครับ
จะไม่ให้ยุ่งได้ไงล่ะวะ
เชิญเลย
ก็ผู้หญิงคนนั้นน่ะเมียกู
คุณเนี่ย เสียมัน
เมียเลยเหรอ ก็ใช่สิจ๊ะเมียจ๋า มานี่
เออ คือ อ๋อ เออ ผัวค่ะ ผัวตอนไหน
มานี่เลย
เฮ้ย ไอชุดส้ม มึงไม่ต้องเสียใจหรอกเดี๋ยวมันสองคนก็เลิกกัน
ทำไมวะ
เพราะว่ามันสองคนน่ะ เข้ากันไม่ได้
เฮ้ย
อะไรวะ
อะไร
นิสัยต่างกันไง
รู้ดี
กูถามคำหนึ่งนะ
ทำไม
ไอ้นี่เป็นใครอ่ะ
กูพกมาด้วยลูกกอก
เมื่อกี้กูยังเห็นมึงหันมาบอกมันเลยไม่ใช่ฉากนี้
มันออกผิดฉาก
อ
ไม่เป็นไร
อกมาทำไมอ่ะ
ประคองเรื่อง
นี่
ออกมาประคองเรื่องแต่มันไม่ใช่ฉากนี้
แก
ยังไงก็ได้ กูลูกหัวหน้า
อ้าว ไง
ออก
จบ
ครับ
มาประคองเรื่องเหรอ
ประคองเรื่อง
ประคองมาให้ดีไม่จะหงายท้องซะอีก
อย่าพูดมาก
ไม่กล้าพูด
ถ้าอย่างนั้นมึงดูแลด้วยกันแล้วกัน
นั่นภาระกู
เฮ้ย หน้าตาก็ดีว่ะแต่เสียดายนิสัยใช้ไม่ได้ชอบยุ่งกับเมียชาวบ้านเนี่ยวะ อย่าให้กูรู้นะว่ามึงมาเกาะแกะกับเมียกูอีกไม่งั้นมึงโดนกูต่อยแน่
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยใจเย็นๆ
ไปเลย ไป
เอาไปแล้ว โอ้โห
ดีเรื่องอย่าให้รู้นะไปยุ่งกับมันอีก
ไม่ ผัวเผลอแล้วเจอกัน
เสียงอะไรร้อง รถใครใส่พานขาด
ไม่น่าเลย นี่กูอกหักแล้วเนี่ยโดนผู้หญิงหลอกแล้ววะเนี่ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย ไม่น่าเลยวายุ ไม่น่าเลยบอกเพื่อน รู้อย่างนี้กูเชื่อมึงซะก็ดีแล้ว
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย พอรู้ชื่อมึงกูก็เงียบกิ๊บ ไม่คุยไม่ได้สนใจกูเลย
ผู้หญิงสมัยนี้น่ากลัว รู้หน้าไม่รู้ใจ ดูที่น่ะ เพิ่งจะบอกว่าไม่มีแฟนที่ไหนได้ผัวมาตามแล้วเนี่ย เป็นผู้หญิงแบบนี้เหรอฮะ จะจำไว้เลยนะ ว่านับตั้งแต่วันนี้ไป แม้แต่ขาออกของฉันวายุเธอก็ไม่มีวันได้เห็นหรอก เจ็บใจไว้ ตามมาด้วยนะ นี่
ผัดข้าวเบาๆหน่อย เบากลิ่นหน่อย เกจะหิว
ทำไมได้หิวข้าวไม่ผาย
เออผัดไม่เก็บกลิ่นเลย
ร้านเนี่ยมีทุกอย่าง
ยกเว้น
ลูกค้า
มาดูลิเก
ข้าวอร่อยอ้าวข้าวอร่อยไม่อร่อยแม่ค้าอย่าไปซื้อโรตีแดกเลย
เขาไม่ค่อยได้กินนะที่
เพื่อน
เพื่อน
ไอ้ดุน
ไอ้นั่นไอ้อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นลูกใครก็ไม่รู้ โดนเขาปล้นอีกทีหนึ่ง
เหมือนกูเลย
ไปเป็นอาหารกันเพื่อน
เออ
ไปลูกไป ไปด้วยกัน โอ้เสร็จเลย
เหตุการณ์ในท้องเรื่องกองพันทหารเทียน